หนึ่งสองสามอ่ะหลับตาแป๊บนึงครับแป๊บนึง
มันดีดออก
เดี๋ยวถ้า
เอาท่าใหม่ก็ได้ครับ
เป็นทางไหม
บอกว่าไม่ไม่ได้เป็นแต่ของพี่เวลา
เราต้องได้สวยใส่ผมปลอมด้วยนะ
ตื่นเช้าขึ้นมา
ผมปลอมกับโลกกับให้ใส่กันค่ะวันนี้ผมใส่วันดีผมแท้
เออ โอเค
ว่าประหยัดผม
สูงไปไหมมือสูง
ประหยัดผมนั้นว่าปีหน้านะคะได้ไหมว่าตอนนี้มันลง
อ่า ได้ได้อยู่ครับ อ่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ผมไม่ได้มีมวนไปผู้ใดมีมวนไป
ว่าแม่นเก่งรอบงานเลยพี่น้องปีสองปีต้องจะเป็นปูผมแล้ว
ยังมือ
ค่อยๆได้นะจ๊ะผมยังน้อย
จะมาอย่างนั้น
มันนี่คือแบบเขียน
เออ ได้
อันนี้ก็สวยครับ
เสียงท่าติดผมจับจับ
หนึ่งสองสาม
ผมก็ได้บาง
เอามายืนเบิ้งครับแท้บัตรออก
ขอโทษลาที
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออทำไมมันยับจัง
ย่ายิ้มมุมต่ำย่ายิ้มมุมมุม
เอ้ยผมฝาก
โอ้ยนั่งกว่าพาราลู
ขา ทั้งทั้งขาครับไปข้างในอีกครับโอเคโอเคโอเค
ย่า
เป็น
สวัสดีครับ
เขาไหมครับ
อันนี้กล้องนี้ก่อนนะครับ ถ่ายรูปก่อนครับหนึ่งสอง
ไปแต่งหน้าให้
ติดตาม
นะ
เป็น
หนึ่งสอง
ถ่ายรูป
กระแจ้ง
ผมแบบชื่อเรา
อ่าอีกอีกอีกท่าหนึ่งนะครับหายไปอีกท่าหนึ่งโอเคท่านี้ก็สวยครับ
ได้ซึ่งมาลงดูปืน
หนึ่งสองสามอีกครับอีกหนึ่งสองสามอ้าวสวยครับสวย